ครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ในคลิปนี้ผมจะมาทำ Special Episode สอง นะครับ ในชั้นที่ หกสิบหก Mission หนึ่ง นะครับ ก็มีน้องขอมากันนะครับ ก็ภารกิจก็คือผ่านสิ่งกีดขวาง หนึ่งร้อยห้า อันนะครับ ซึ่ง mission นี้เนี่ยสามารถใช้ skill คุกกี้ skill แพทและ skill แม่เหล็กได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมถึงผมขอใช้คุกกี้หัวหอมนะครับสำหรับน้องที่ขอมาเนี่ยก็ถ้าน้องมีคุกกี้หัวหอมเนี่ยก็ใช้คุกกี้นี้ได้นะนะครับ ก็เพราะว่าคุกกี้ตัวนี้เนี่ยความสามารถคือเวลาเข้าแมนชั่นผีสิงเนี่ย มันจะสามารถผ่านสิ่งกีดขวางได้ถูกไหมครับ เพราะว่า เพราะว่าพอเกจบนหัวเต็มเนี่ยมันจะเข้าแมนชั่นผีสิงแล้วมันจะผ่านสิ่งกีดขวางนะครับ อย่างเงี้ยแหละมันจะสามารถทำภารกิจให้มันง่ายขึ้นนะครับ อ่าแล้วก็เพื่อให้ภารกิจเนี่ยผ่านเร็วๆก็แนะนำให้ใส่สัตว์เลี้ยงที่มันผลิตไอเทมความเร็วแสงเลยนะ สมบัติที่แนะนำนะครับ แนะนำให้ใช้นี่เลยครับ ถ้าน้องมีนี้น้องใส่ไปเลยนะ ก็คือ ผ่านสิ่งกีดขวางเมื่อวิ่งด้วยความเร็วแสงนะ ก็คือหมายความว่า เวลาเก็บไอเทมความเร็วแสงเนี่ย มันจะมันจะวิ่งผ่านสิ่งกีดขวางเลย มันมันจะไม่ทำลายสิ่งกีดขวางเลยนะ มันจะวิ่งผ่านไปเลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าน้องมีสมบัตินี้เนี่ยใส่ไปเลยนะครับ ใส่ไปอันเดียวพอนะ ไม่ต้องตีบวกนะครับ นอกนั้นก็ใส่ไอเทม พลังแม่เหล็กนะครับ ผมผมใส่ขนนกนะ แล้วก็ใส่มัฟฟินด้วยเพื่อฟื้นพลังนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปทำภารกิจกันเลยนะ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าที่จริงภารกิจนี้ง่ายนะ มันก็ไม่ยากอะไรจนเกินไปนะนะครับ อ่าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปกันเลยครับ อ่ะก็ผ่านมาแล้วนะ ก็ที่จริงภารกิจนี้ง่ายๆนะ ถ้าเกิดน้องมีคุกกี้หัวหอมเนี่ย น้องผ่านได้สบายเลย แล้วยิ่งน้องเนี่ยมีสัตว์เลี้ยงที่มันผลิต ไอเทมความเร็วแสงเนี่ย โอ้โห น้องนี่ยิ่งผ่าน แล้วก็น้องน้องไม่ได้หมายความว่าถ้าเกิดน้องมีสัตว์เลี้ยงที่มันผลิตไอเทมความเร็วแสงเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าน้องจะผ่านนะ น้องต้องใส่สมบัตินี้ด้วยนะ ก็คือต่างหูเสริมพลังจากธาตุลมนะครับถ้าน้องไม่ใส่สมบัตินี้เนี่ย ถึงแม้จะเก็บไอเทมความเร็วแสงมันก็ไม่ผ่านสิ่งกีดขวางให้นะ มันจะกลายเป็นทำลายสิ่งกีดขวางแทนนะครับ ก็ถ้าเกิดน้อง อ่า เดี๋ยวผมจะลอง เดี๋ยวผมจะลองอีกวิธีหนึ่ง ถ้าน้องไม่มีคุกกี้หัวหอม ผมจะลองใช้คุกกี้ตัวอื่นนะครับ เอาเป็น อืม เอาตัวอะไรดีครับเนี่ย เดี๋ยวขอขอดูแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ เอาเป็นเทพธิดาแล้วกันครับ ถ้าสมมุติว่า น้องไม่มีคุกกี้หัวหอมหัวหอมนะ ถ้าน้องไม่มีคุกกี้หัวหอม น้องก็ใช้เซตนี้ได้เลยนะ นี่นะครับ เดี๋ยวมาลองวิ่งดูนะว่าผ่านจริงหรือเปล่า แต่ถ้าน้องไม่มีคุกกี้ไม่ได้ซื้อคุกกี้หัวหอม แต่น้องมีสัตว์เลี้ยงที่มันไอไอผลิตไอเทมความเร็วแสงเนี่ย น้องก็ใช้ได้เลยนะ แล้วก็ถ้าน้องมีสมบัตินี้ก็ใส่ไปเลย เดี๋ยวลองวิ่งอีกสักตาหนึ่งนะครับ ลองไม่ใช้คุกกี้หัวหอมนะครับ อ่ะพร้อมแล้วเดี๋ยวไปกันเลยครับอีกสักตาหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ ก็ถึงแม้ผมถึงแม้จะไม่ใช้คุกกี้หัวหอมก็สามารถผ่านได้นะนะครับ แต่ถ้าเอาละครับ เดี๋ยวขอลองวิ่งอีกสักตาหนึ่งนะครับ ลองวิ่งแบบไม่ใช้ไอเทมความเร็วแสงนะครับ แล้วก็ไม่ใช้สมบัตินี้ด้วย ลองใช้คุกกี้หัวหอมอย่างเดียวดูซิว่าจะผ่านหรือเปล่านะครับ เอาลืมไปกุญแจหมด งั้นเอาไม่เป็นไรครับ งั้นก็เอาแค่สองวิธีดูแล้วกัน ก็น้องลองไปทำตามนี้ดูแล้วกันนะนะครับ ก็มีวิธีผ่านอยู่ประมาณสองวิธีคือใช้คุกกี้หัวหอมนะ เพราะว่าหัวหอมเนี่ยเวลาเกจมันหัวเต็มเนี่ยมันจะเข้าสู่แมนชั่นผีสิง คือมันจะวิ่งผ่านสิ่งกีดขวางนะครับ ถ้าน้องไม่มีคุกกี้หัวหอม ถ้าน้องน้องต้องดูนะครับว่ามีสมบัตินี้หรือเปล่า ถ้าน้องมีสมบัติเนี้ยน้องใส่ไปเลยนะครับ แล้วก็บวกกับใส่สัตว์เลี้ยงตัวนี้ด้วยนะ คือสัตว์เลี้ยงตัวอะไรก็ได้อะที่มันผลิตไอเทมความเร็วแสงมันมีหลายตัวนะ อย่างหนูส้มก็ผลิตความเร็วแสงครับ ก็มีหลายตัวนะที่มันผลิตไอเทมความเร็วแสงก็น้องลองไปใช้วิธีนี้ดูแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ